ทางกระทรวงวัฒนธรรมกับทางรายการของเรานะครับมีเห็นคุณแบงค์นะที่ไปถือไมค์ยืนกุ้มกิ่มอยู่เมื่อกี้
อืม อืมใช่
นะฮะเขาไปเยี่ยมชุมชนแล้วก็ชาวบ้าน
ๆ <chuckles> อา
แล้วไปเจอกับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยมาลัย
ค่ะ
คือท่านเนี่ยพานักเรียนไปหารายได้พิเศษช่วยเหลือกัน อันนี้สะท้อนถึงชุมชนวัดโรงเรียนเลยนะครับท่านผู้ชมเอาฟังเสียงของท่านกันนิดนึงครับ
อืม
วันนี้พาเด็กๆนะครับมาร่วมกิจกรรมกับทางวัด ซึ่งทางวัดนั้นได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับ เด็กๆน้องๆเพื่อสร้างโอกาสนะครับ แล้วก็หารายได้ระหว่างเรียนให้กับเด็กๆนะครับ กิจกรรมนี้นะครับก็จุดเริ่มต้นมาจากความด้อยโอกาสของเด็กนักเรียนโรงเรียนพยายามที่จะส่งเสริมสนับสนุนเด็กๆนะครับ แล้วก็โดยการมาทำกิจกรรมหารายได้ระหว่างเรียน โดยใช้ศิลปะนะครับ เสร็จแล้วนี่เด็กๆก็จะมาทำกิจกรรมที่โรงเรียน โดยมีคุณครูคอยฝึกคอยสอนแล้วก็ประสานกับผู้ปกครองในเรื่องของหารายได้ระหว่างเรียน เสร็จแล้วเมื่อวาดแล้วเนี่ยฝึกฝนแล้วก็หาที่สำหรับที่จะนำมาเอาผลิตภัณฑ์นั้นมาหารายได้ระหว่างเรียนก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านหลวงพ่อนะครับ ท่านมหานะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ให้เด็กๆนั้นมาทำกิจกรรมหารายได้ระหว่างเรียน โดยใช้รูปบ้านส่วนรูปบ้านนั้นก็จะมีเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับประเพณีและก็วัฒนธรรมในท้องถิ่นให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่อำเภอสังขละบุรี แล้วก็เด็กๆก็จะมีรายได้แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองครับ
เออเห็นไหมเด็กๆก็ได้ทำในสิ่งที่ตนเองสนใจถนัดได้ฝึก
ค่ะ
แล้วก็มีรายได้ด้วย
อันนี้สำคัญมาก
<chuckles>